ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ช่วงนี้อาตมาให้ญาติโยมฟังเรื่องของเทพบุตรเทพธิดานะในสวรรค์ โดยมากก็เป็นเรื่องของเทพธิดาก่อนในช่วงนี้นะ <laughs> ช่วงของโยมผู้หญิงอุบาสิกาเนี่ยทำบุญให้ทานรักษาศีลตายแล้วก็ ไปเสวยสุขในสวรรค์มีทิพยสมบัติมากมายนะ ใน วันต่อไปก็คงจะได้ฟังเรื่องของอุบาสกบ้างนะ อันนี้ฟังเรื่องผู้หญิงไปก่อนโยมโดยมากผู้หญิง ได้เกิดในสวรรค์เยอะนะ เยอะกว่าผู้ชายโยมเพราะว่าผู้หญิงเขา ให้ทานดีกว่าผู้ชาย ผู้หญิง มีธรรมะ ศึกษาธรรมะมากกว่าผู้ชายนะ ก็เป็นธรรมดาเป็นเรื่องจริงด้วยปฏิเสธไม่ได้นะ วันนี้โยมฟังเรื่องของทาสีวิมานโยมคนรับใช้ทาสีแม้เป็นคนยากคนจน เป็นอ่าเรียกว่า ไม่เป็นอิสระในตัวเองนะก็สามารถทำดีไปเกิดในสวรรค์ได้โยม อ่าอรรถกถา ทาสีวิมานวรรคที่สองพึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ทาสีวิมานมีคาถาว่าอปิ สักโกวะ เทวินโทดังนี้เป็นต้นทาสีวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอุบาสกคนหนึ่งชาวกรุงสาวัตถี ไปพระวิหารในเวลาเย็นกับอุบาสกเป็นอันมาก ฟังธรรมแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า สมัยก่อนนั้นอุบาสก เขาไปวัดกันเยอะพอสมควรนะโยมนะ พอๆกับผู้หญิงอะนะพอๆกับอุบาสิกาโยม บางทีอุบาสกห้าร้อยอุบาสิกาห้าร้อยอย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้อุบาสกมีแค่ ห้ามีแค่สิบมีแค่ยี่สิบนะ แต่อุบาสิกานี่จะมีเยอะมากโยมนะเท่าที่สังเกตนะ ทีนี้อุบาสกเหล่านั้นฟังธรรมแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อบริษัทออกไปแล้ว กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จักถวายภัตตาหารเป็นประจำ สี่สำรับแก่พระสงฆ์ อืมเป็นนิตยภัตโยม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสธรรมกถา อันสมควรแก่เขาทรงปล่อยเขากลับไป อุบาสกนั้นเรียนพระ ภัตตุเทศว่าคือพระที่ทำหน้าที่แจกพระ แจกพระไปรับ ภัตตาหารที่บ้านของโยมที่จองไว้นะ หรือว่าพระแจกแจกภัตตาหารก็ได้โยม ได้กล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าจัดภัตตาหารประจำไว้ สี่สำรับ ถวายสงฆ์วันพรุ่งนี้ขอพระคุณเจ้าโปรดมาเรือนของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้วกลับไปเรือนของตนบอกเรื่องนั้นแก่ทาสีแล้ว ทาสีคือคนรับใช้ในบ้านนะโยมก็คือทาสนั่นเองโยม สั่งสำทับว่าเจ้าไม่พึงลืม เรื่องนั้นตลอดเวลา เป็นนิจเชียวนะ ทาสีนั้นรับคำ ตามปกตินางก็มีศรัทธาสมบูรณ์อยากได้ทำบุญ มีศีลเพราะฉะนั้นจึงตื่นเช้าทุกวันอ๋อ นางเป็นผู้ที่มีศรัทธาอยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นคนรับใช้เขาโยม ตระเตรียมข้าวและน้ำอันประณีตกวาดที่นั่งของพวกภิกษุ จัดเครื่องเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปูอาสนะ นิมนต์ภิกษุผู้เข้าไปก่อนให้นั่งบนอาสนะเหล่านั้นแล้ว จึงไหว้บูชาด้วยของหอมดอกไม้ธูปเทียนและอังคาสโดยเคารพ อังคาสก็คือถวายภัตตาหารด้วยมือของตนเองนะ แต่ว่า ทายธรรมนั้นก็เป็นของเจ้าของบ้านโยมเป็นของอุบาสกเจ้าของบ้านที่เขานิมนต์นะนะ ต่อมาวันหนึ่งนางเข้าไปหาภิกษุผู้ฉันเสร็จ ไหว้แล้ว จึงถามอย่างนี้ว่า ท่านเจ้าขาจะหลุดพ้นจากทุกข์มีชาติ เป็นต้นนี้ได้อย่างไรเจ้าคะโอ้โหโยม ขอฟังธรรมะลึกซึ้งเลยนะ <laughs> อยากจะหลุดพ้นจากการเกิดเนี่ยเพราะว่าการเกิดมันเป็นทุกข์นะ จะหลุดพ้นได้อย่างไรเนี่ย แม้ถ้าพระไม่มีความรู้ไม่มีคุณธรรมไม่รู้จะบอกนางยังไงนะโยม ภิกษุทั้งหลายให้สรณะและศีลห้าแก่นางแล้ว ประกาศให้รู้สภาพ ของร่างกาย ประกอบนางไว้ในปฏิกูลมณะ ปฏิกูลมนสิการใส่ใจว่าปฏิกูล เหมือนกับนางอะไรที่โยมฟังมาในวันก่อนนะที่ หาเหาให้แม่อยู่โยม หาเหาให้แม่อยู่ทีนี้อุบาสกคนหนึ่งก็ไปบอก ให้เจริญ อสุภสัญญานี่โยมพิจารณา ร่างกายว่าเป็นของไม่สวยไม่งาม แล้วก็เมื่อเห็นความไม่สวยไม่งามแล้วก็พิจารณาให้เห็นเป็นไตรลักษณ์นะคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย ไม่นานนางก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันโยมในเรื่องนั้นนะ ในเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันนะโยม พระท่านก็สอนให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละดูความไม่สวยไม่งาม ความปฏิกูลความไหลออกมาซึ่งสิ่งปฏิกูลน่าเกลียดนี่ ไม่ให้ยินดีนะ ภิกษุอีกพวกหนึ่งกล่าวธรรมีกถา ที่ประกอบด้วยความไม่เที่ยง นางรักษาศีลอยู่สิบหกปีโอ้โยม สิบหกปีนี้หมายถึงอายุสิบหกปีหรือว่าตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันรับศีลมาเนี่ย นับมาอีกสิบหกปีหรือเปล่านะ น่าจะหมายถึงว่านางมีอายุสิบหกปีนะ นางรักษาศีลอยู่สิบหกปีทำโยนิโสมนสิการติดต่อ กันมา ตลอดวันหนึ่ง ตลอดวันหนึ่งได้ความสบายในการฟังธรรมและ เจริญวิปัสสนาเพราะญาณแก่กล้า โอ้โยมญาณแก่กล้านะ คือพิจารณาบ่อยๆโยมให้ต่อเนื่องนะติดต่อกันมาโดยตลอดเนี่ย ก็ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลโอ้โยมเป็นทาสรับใช้ เป็นทาสีบรรลุเป็นพระโสดาบันไปแล้วโยม ไม่รู้ว่าอุบาสกเจ้าของบ้านบรรลุหรือยังนะ นางทำกาละแล้วไปเกิด เป็นนางบำเรอ เสน่หา ของท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชนี้มีเทพธิดา เป็นนางบำเรอมากนะโยมนะเป็นแสนๆนะโยมเนี่ยเพราะว่าท้าวสักกะเทวราชเนี่ย เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง ทวยเทพชั้นดาวดึงส์นะ ใครที่บุญไม่ดี บุญไม่ดีบุญไม่ถึงเนี่ยเวลาไปเกิดก็จะไปเกิดเป็นบริวารของท้าวสักกะนะ นางอันดุริยเทพหกหมื่น บำเรออยู่ อือหือ มีเทพ ที่เป็นนักฟ้อนรำนะ บำรุงบำเรออยู่เพราะว่านางเป็นพระโสดาบันโยม พระโสดาบันที่ตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยไปเกิดในสวรรค์มักจะมีอานุภาพมาก ข่มเทพบุตรเทพธิดาที่เป็นปุถุชนนะโยม นะ มีอัปสรแสนหนึ่งแวดล้อม เสวยทิพยสมบัติใหญ่ ร่าเริงบันเทิงพร้อมด้วยบริวารเที่ยวไปในอุทยานเป็นต้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้จาริกไปเทวโลกเห็นนางแล้วได้ถามโดยในที่กล่าว ในหนหลังนั่นแหละว่า ท่านแวดล้อมด้วยหมู่นารีเที่ยวชมไปโดยรอบ ในสวนจิตรลดาวันอันน่ารื่นรม ประดุจท้าวสักกะเทวราช ส่องแสงสว่างไสวไปทุกทิศเหมือนดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีวรรณะเช่นนี้เพราะบุญอะไรอิทธิผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่าน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่าน ดูก่อนเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่านครั้งเกิดเป็นมนุษย์ท่านได้ทำบุญอะไรไว้ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และรัศมีของท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ นางเทพธิดานั้นถูกพระโมคคัลลานะเถระถามแล้วดีใจก็พยากรณ์ปัญหาของกรรม ที่มีผลอย่างนี้ เทวดาตอบว่า ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในหมู่มนุษย์ดิฉันได้เป็นทาสีหญิงรับใช้ในตระกูลอื่น ดิฉันนั้นเป็นอุบาสิกาของพระโคดมอุบาสิกานี้คือพระอริยสาวกโยม ผู้มีพระจักษุและพระเกียรติยศ ภาคเพียรออกไปจากกิเลส ในศาสนาของพระโคดมผู้ทรงพระคุณคงที่ เพราะมีมนสิการมั่นอยู่ในจิตว่า แม้ถึงร่างกายนี้จะแตกทำลายไปก็ตามทีการจะหยุดความเพียรในการเจริญ กรรมฐานนี้ไม่มีเป็นอันขาด โอ้โหโยมตั้งแต่นางขอศีลกับพระและก็พระให้กรรมฐานนะ นางเจริญกรรมฐานมาโดยตลอดเลยนะ นะ เจริญมาตลอดอาจจะเจริญมาจนกระทั่งสิบหกปีดังที่โยมได้ฟังมาตอนต้นนะไม่เคยทอดทิ้งกรรมฐานเลย คือพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยอยู่เสมอเสมอโยมจนกระทั่งนางได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะ ทางแห่งสิกขาบทห้า เป็นทางสวัสดี มีความเจริญไม่มีหนามไม่รกเป็นทางตรง เนี่ยโยมศีลห้านี้อานุภาพจริงๆนะอานิสงส์เยอะมากโยมเป็นหนทางให้เข้าถึงความ ความบริสุทธิ์ได้สำหรับคฤหัสถ์ญาติโยมเนี่ยอยากให้ญาติโยมได้รักษานะรักษาให้ได้โยม เป็นทางตรงสัตบุรุษประกาศแล้วท่านโปรดดูผลแห่งความเพียรคือที่ดิฉันบรรลุอริยมรรค ตามอุบายที่ต้องการ ตามอุบายที่ต้องการเถิด ดิฉัน ถูกท้าวสักกะเทวราช ผู้มีอำนาจเชิญมา เราดุริยเทพหกหมื่นช่วยกัน ปลุกดิฉัน คือเทพบุตรนามว่าอาลัมพะ คัคคมะ พีมะสาธุวาทิปะสังสยะ โปคระและผุสสะ และเหล่าเทพธิดาวัยรุ่นนามว่าวีนาโมขานันทาสุนันทา โสนทินนาสุจิมหิตาอลัมพุสา มิสเกสีบุญริกาและเทพกัญญาอีกพวกหนึ่งเหล่านี้คือ นางเอนิปัสสาโอ้โยมชื่อ แปลกๆนะ เอามาตั้งชื่อให้หลานสาวดีไหมโยมนี่ นางสุปัสสานางสุภัทธานางกุมุกาวที ผู้ประเสริฐกว่าเทพอัปสรทั้งหลายก็ช่วยกัน ปลุก เทพอัปสรเหล่านั้น ให้เข้ามาหาดิฉันตามกาลอันควรคือให้มาฟ้อนมาขับร้องให้เธอรื่นเริงนะ พากันพูดด้วยวาจาที่น่ายินดีว่าเอาเถิดพวกเราจักฟ้อนรำขับร้อง จักนำท่านให้รื่นรมดังนี้ นันทวันมหาวันเป็นที่ไม่เศร้าโศกเป็นที่น่ารื่นรมของทวยเทพชั้นไตรทศนี้ มิใช่สำหรับผู้ที่มิได้ทำบุญไว้นี่แหละโยมที่นี่นะ คนไม่ได้ทำบุญไว้ไปเสวยสุขไม่ได้นะไม่ใช่ที่สำหรับผู้ที่ ไม่มีบุญโยม เป็นที่ของผู้มีบุญนะที่ตรงเนี้ย คือสวนนันทวันเนี่ย หากเป็นของครับว่ามิใช่สำหรับ มิใช่สำหรับผู้ที่มิได้ทำบุญไว้ หากเป็นของสำหรับผู้ทำบุญไว้เท่านั้น มิใช่สุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าหากเป็นสุข หากเป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเออ สำหรับผู้ทำบุญไว้เท่านั้น อันบุคคลปรารถนาร่วมกับทวยเทพชั้นไตรทศเหล่านั้น ควรจะบำเพ็ญกุศลไว้ให้มากเพราะว่าผู้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมเพียบพร้อมด้วยโภคสมบัติบันเทิงอยู่ในสวรรค์ โยมนางชักชวนพวกเราให้ทำบุญนะโยมเนี่ย เออ เป็นยังไงต่อไปโยมข้อความตรงนี้ เทวดากล่าวว่าอันนี้ท่านขยายเล็กน้อยนะ เทวดากล่าวว่าดิฉันถูกท้าวสักกะเทวราช ผู้มีอำนาจเชิญมา ก็เพราะตนเองอยู่ในอำนาจท้าวสักกะอ๋อคือว่าที่ที่บอกว่าท้าวสักกะเชิญมาคือว่าตัวเอง เป็นบริวารนะของท้าวสักกะเนี่ยท้าวสักกะเป็นใหญ่จะรับสั่งให้ทำอะไรก็ได้นะ นางจึงบอกว่า ท้าวสักกะนะเชิญมาอีกในหนึ่ง ท้าวสักกะคือวสวัตตี เพราะใช้อำนาจความเป็นใหญ่ของตน ในเทวโลกทั้งสองคือชั้นจาตุมหาราชและ และชั้นดาวดึงส์อันนี้ท่านก็ขยาย ว่าท้าวสักกะนั้นเป็นพระราชาของสวรรค์ทั้งสองชั้นนะ คือชั้นที่หนึ่งชั้นจาตุมหาราชแล้วก็ชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์โยม ทีนี้เป็นอย่างไร เทวดาทำบุญกรรมของตนให้แจ่มแจ้งแล้วอย่างนี้ กลับมาจากเทวโลก อืมอันนี้พูดถึงพระมหาโมคคัลลานะนะท่านก็กลับมาจากเทวโลกโยม กราบทูลเรื่องนั้นถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงนำเรื่องนั้นให้เป็น ทรงทำเรื่องนั้น ให้เป็นอัตถุปปติเหตุเกิดเรื่องทรงแสดงธรรมแก่บริษัทที่ประชุมกัน พระธรรมเทศนานั้นได้มีประโยชน์ แก่โลกพร้อมทั้งเทวโลกแล้วแล ทาสีวิมานก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ <laughs> เป็นอย่างไรโยม ฟังเรื่องโหโยมเนาะ เทพบุตรเทพธิดาสวรรค์ล้วนๆเลยโยมช่วงนี้โยมเนี่ย ไม่รู้จะเอาสวรรค์มาล่อหรือเปล่าโยมนะ แต่สวรรค์ก็ไม่เที่ยงนะโยมนะแต่โยมฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ในช่วงที่พระองค์จะทรงแสดง อาทีนวกถานะกถาว่าด้วยโทษของกามโยม สวรรค์จะ มีความสุขขนาดไหนสมบัติอันเป็นทิพย์ขนาดไหน สวยงามน่ารื่นเริงขนาดไหนพระองค์ก็จะทรงตรัสว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ควรทำความยินดีนะให้ยินดีต่อพระนิพพานคือความดับทุกข์เลยโยมเนี่ย โยมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะสั้นๆก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าโยมเนี่ย ต่อกันนะโยมนะ ละขุมาวิมานโยม ทำไมจึงจึงชื่อว่าละขุมาวิมานนะ ละขุมาวิมานมีคาถาว่าอภิกันเตนะวันเนนะดังนี้เป็นต้น ละขุมาวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ณกรุงพาราณสี พาราณสีนครมีประตูอยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าประตู ชาวบ้านประมง แม้หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ไม่ห่างไกลประตูนั้นรู้จักกันว่าประตูบ้านชาวประมง ที่ประตูบ้านนั้นมีหญิงคนหนึ่งชื่อละขุมาโอ้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาและความรู้ เห็นภิกษุทั้งหลายเข้าไปทางประตูนั้นไหว้แล้วนิมนต์ไปเรือนของตนถวายภิกขาทัพพีหนึ่ง เพราะความคุ้นเคยนั้นแล เมื่อศรัทธาเพิ่มเพิ่มพูนขึ้นจึงให้สร้างโรงฉันหลังหนึ่ง นำอาสนะเข้าไปถวายภิกษุทั้งหลายที่เข้าไปในโรงฉันนั้น ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ได้ถวายข้าวสุกขนมกุมมาศผักดองซึ่งมีอยู่ในเรือนแก่ภิกษุทั้งหลาย นางฟังธรรมในสำนักของภิกษุทั้งหลายตั้งอยู่ในสรณะและศีลนี่โยมถึงพระรัตนตรัยแล้วก็ศีลห้านะ เป็นผู้มั่นคงเรียนวิปัสสนากรรมฐานเมื่อขวัญขวายวิปัสสนาอยู่ ไม่นานนัก ก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลโอ้โยมเหมือนกับนางทาสีที่โยมฟังมาตะกี้นะ เพราะตนถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยคือบารมีบำเพ็ญมาดีแล้วโยม เวลาต่อมานางทำกาละตายไปบังเกิดใน มหติ วิมาน ภพดาวดึงส์ มีนางอัปสรพันหนึ่งเป็นบริวารเสวยทิพยสมบัติอยู่ในวิมานนั้นบันเทิงอยู่ ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เที่ยวจาริกไปในเทวโลก ได้เห็นนางจึงได้ถามว่า ดูก่อนเทพธิดา ท่านผู้มีรัศมีงามสว่างไสวไปทุกทิศ ดุจดาวประกายพฤกษ์เพราะบุญอะไรท่านจึงมีวรรณะเช่นนี้และรัศมีจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทพธิดานั้น ถูกท่านพระโมคคัลลานะถามแล้วดีใจก็พยากรณ์ปัญหาของกรรมที่มีผลอย่างนี้ว่า บ้านของดิฉันตั้งอยู่ใกล้ทางออกประตูบ้านชาวประมง ดิฉันดีใจเลื่อมใสในท่านผู้ตรงถวายข้าวสุกขนมกุมมาศผักดองและน้ำส้ม เจือรสเค็มแก่พระสาวกทั้งหลายผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ จึงท่องเที่ยว ว่าไป จึงท่องเที่ยวอยู่ที่ประตูบ้าน ชาวประมงประการหนึ่ง ดิฉันเข้ารักษาอุโบสถศีลเออโยมอันประกอบด้วยองค์แปดประการตลอดวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ แปดค่ำแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก ปาฏิหาริยปักท่านบอกว่าตลอดสามเดือนต่อกันนะโยมนะหรือสองเดือนต่อกันโยม เป็นผู้สังวรด้วยดีในศีลทุกเมื่อ เป็นผู้สำรวมและจำแนกทาน จึงได้ครอบครองวิมานนี้ ดิฉันเว้นจากปาณาติบาต เว้นจากการถือเอาสิ่งของของผู้อื่น ด้วยไถยจิตคือจิตลักจิตขโมยนะ ดิฉันเว้นจากการประพฤติล่วงละเมิดในกามสำรวมจากมุสาวาทและห่างไกลจากการดื่มน้ำเมา เป็นผู้ยินดีในเบญจศีลฉลาดในอริยสัจโอ้โยม แทงตลอดในอริยสัจสี่แล้วนะ เป็นอุบาสิกา ของพระโคดมผู้มีพระจักษุและมีพระเกียรติยศเพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีวรรณะเช่นนี้ เพราะบุญนั้นรัศมีของดิฉันจึงสว่างไสวไปทุกทิศ อีกประการหนึ่งขอท่านผู้เจริญ พึงถวายบังคมพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงก้าว แล้วทูลตามคำของดิฉันว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโอ้ฝากท่านพระโมคคัลลานะ มากราบพระบาทของพระพุทธเจ้านะ ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อละขุมา ถวายบังคมพระบาททั้งคู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเสียงก้าวข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพึงทรงพยากรณ์ดิฉัน ในสามัญญผลอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นไม่น่าอัศจรรย์ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ดิฉัน ในสกทาคามิผลแล้ว โอ้โหโยมแสดงว่า นางได้บรรลุเป็นพระสกทาคามีแล้วนะ ในการจบการถามและการตอบ นางบรรลุสกทาคามิผลด้วยพระธรรมด้วยธรรมเทศนาของพระเถระ อ๋อตอนอยู่เมืองมนุษย์บรรลุเป็นพระโสดาบันโยม พอมีการถามตอบปัญหาธรรมะที่ท่านพระ โมคคัลลานะแสดงให้นางฟังเนี่ยนางก็บรรลุเป็นพระสกทาคามีเลยโยมนะเรียกว่าเป็นพระอริยบุคคล ขั้นที่สองสูงขึ้นมาจากความเป็นโสดาบัน คำที่เหลือเหมือนในที่กล่าวมาแล้วในวิมานก่อนๆนั้นนั่นแหละโยม ท่านก็กลับมาเมืองมนุษย์โยมมาทูลกับพระผู้มีพระภาคเจ้านะ จบโยมอัตถกถา ละขุมาวิมาน เวลาหมดลงพอดีโยม อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร